วันนี้มาพบกับ Annemo อีกแล้วนะคะ วันนี้ Annemo มีเทคนิคการทอดดักแด้ให้กรอบนะคะ หลังจากที่เราล้างดักแด้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาดักแด้ใส่ลงมาในกระทะที่มีน้ำมันเดือดร้อนๆเลยนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ วิธีสังเกตว่าดักแด้กรอบหรือไม่กรอบนะคะ ดูดีๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกตัวดักแด้จะหนักๆเนาะ เพราะว่ามีน้ำใช่ไหมคะ แล้วเราจะดูยังไงอะว่าดักแด้มันกรอบไม่กรอบอะ เวลาทอดเราก็ดูนะคะว่าดักแด้น่ะตัวพองหรือเปล่าลอยหรือเปล่าลอยจากน้ำมันหรือเปล่า พอเราว่าคิดว่ามันลอยจากน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามากรองน้ำมันไว้เลยค่ะ หลังจากกรองน้ำมันเสร็จแล้วคือพักน้ำมันอะ เราก็ มาใส่เลยรสดี ใส่รสดีเข้าไปตามที่เราต้องการเลยค่ะ บางคนเขาก็ใส่ซอสลงไปนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ว่าชอบเค็มชอบจืดชอบยังไงก็แล้วแต่ แล้วก็ อีกอันนึงเลยคือพริกไทย ใส่เพื่ออะไรล่ะ พริกไทยก็จะได้ใส่เพื่อหอมๆไงคะ ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ หลังจากความเค็มไม่พอเราก็เพิ่มรสดีลงไปอีก แล้วหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ รสดีกับพริกไทยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ ชิมได้เลยว่ามันอร่อยหรือเปล่า ถ้ารสชาติเราได้แล้วโอเค ไม่เค็มกินได้ โอเคจักใส่จานเลยค่ะ ถ้ามันยังเค็มไม่พอก็ใส่อีกค่ะ รสดีตามความชอบของเราเลยค่ะ ตักลงไปเลย บางคนก็ใส่ซอสเนาะ ซอส ฝาเขียวอะ ซอสภูเขาทองอะค่ะ โอเคค่ะ